สวัสดีค่ะ จากช่องลุงพลแฟนคลับนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่บ้านลุงพลมานานหลายปีนะคะเออน่าจะเป็นของคู่บุญบารมีของลุงพลนะคะ เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนหรือแม่โสระพีอะค่ะ เป็นสิ่งที่ลอยมาติดเออบริเวณไร่ของลุงพลและลุงพลได้นำขึ้นมาไว้ที่บริเวณที่ของลุงพลก็เป็นเวลา สองสาม ปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้มีการถมที่ของตลาดกกอก ก็ได้นำแม่โสระพีขึ้นมาไว้บริเวณด้านบนนะคะ ให้ เอฟ ซี ทั้งหลายได้กราบไหว้นะคะ แล้วขอโชคขอลาภซึ่งแม่โสระพีก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะคะ ก็มีโชคมีลาภกันไปทั่วหน้านะคะเอ่อใครที่สนใจอยากจะมากราบไหว้แม่โสระพีก็มาได้ที่บ้านลุงพลนะคะ เผื่อจะมีโชคมีลาภบ้างในรอบหน้านะคะไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยด้วย